ก่อนจะเริ่มคลิปเดี๋ยวเรามาแจก Secret ให้คุณดูก่อนดีกว่านี่ หลังจากที่อีเวนต์จบเราจะพลาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลย คือการ steal นั่นเองเราไปขโมยกันต่อดีกว่าท่านผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปอีเวนต์ล่าสุดสามารถกลับไปดูคลิปก่อนได้เลย อันนี้จะเป็นช่วงต่อของคลิปที่แล้วนะ แต่อีเวนต์นี้ผมรู้สึกว่าแซมมี่ไม่ค่อยแจกเยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ไม่เหมือนครั้งก่อนนะครั้งก่อนนี่คือแบบแจกทีเต็มบ้านเลย ตัวนี้ทำไมมันเหมือนชีสจังวะ มันเหมือนชีสมากเลยท่านผู้ชมเอาซะผมลืมต้นฉบับเลยตัวนี้
Quesadilla crocodila.
จะเอาอะไรพ่อหนุ่มโอ้เอาตัวนี้เหรอ โอเคโอเค อุ๊ย สวยงาม พี่แกออกพอดีเลย แต่บ้านเราคือแบบอยู่โคตรไกลเลยท่านผู้ชม โอ้โห โชคร้ายเกิน เอ้า what the อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าเราผ่ากลางเลยละกัน หวังว่าจะไม่มีใครตีเรานะ โอเค สวยงาม ดีนะเนี่ยที่เซิร์ฟนี้เป็นงาน วางก่อนพ่อหนุ่ม วางก่อน วางก่อน เอาเป็นตัวนี้ละกันคนดู ให้เงินเยอะอยู่ เหลืออีก4วิ เอาเร็วเลยเอาเลย
Botito auratito.
อุ้ยเชี่ย แย่ละ แย่ละ อย่าให้มีใครเห็นผมนะ โอเค เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เราเอาเป็นเซิร์ฟไหนดี เอาเป็นเซิร์ฟนี้ละกัน อุ้ย บ้านหลังนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ หวานเจี๊ยบแน่ หวานเจี๊ยบแน่
Perrito burrito.
ดูซิว่าเจ้าของบ้านจะออกเซิร์ฟไหม ถ้าไม่ออกนี่คือแบบ แจ่มแมวแน่ พี่แกไม่ออกจากเซิร์ฟว่ะท่านผู้ชม งั้นเราก็เดินออกไปแบบนี้เลย โอเค แต่ว่ายังเหลือ Secret อีกเยอะเลย เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อดีกว่า
Yes, my examen. La cucaracha.
อ้าว พี่แกออกไปแล้ว ถ้าไม่ออกนี่คือแบบ <laughs> หมดบ้านแน่ โอเค สวยงาม นี่ เซิร์ฟเดียวได้ Secret 3ตัวเลยท่านผู้ชม โอ้ย แจมแจมแจม เอ้า ทำไมพี่แกไม่ล็อกบ้านอ่ะ ไม่ล็อกก็ขอสักตัวหน่อยละกัน
Los Orcalitos.
โอเค ได้แล้ว 1.8M และนี่คือพี่แกจะไม่ล็อกบ้านจริงๆใช่ไหม โอ้ โอเค ออกไปละ ออกไปละ อุ้ย ของดีเต็มเซิร์ฟเลยท่านผู้ชม อ๋อ มีคนจ้องแล้ว แมวละกัน แมวละกัน ก่อนอื่นขอวางอุปกรณ์ทำมาหากินก่อนละกัน
Las Tralaleritas.
โอ้โห เป็นภาพบาดใจของเจ้าของบ้านมากเลย อุ้ย ไอ้เชี่ยนี่ อย่า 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 มึงอย่า มึงอย่า สวยงาม ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก พี่แกจะถือแบบนี้ไปทำไม ทำไมไม่เอาไปไว้ชั้น ช่างแม่งแล้วกัน
Dul dul dul.
อุ้ยเชี่ยพี่แกมาละ เดี๋ยวนะลบแบบดิจิตอลลบแบบดิจิตอล โอเค แล้วก็เรียบร้อย โอ้บ้านเปิดอุ้ยงั้นก็ขอแล้วกันนะ
La Stralaleritas.
โอเค เรียบร้อยหนึ่งตัว เอ้ยแป๊บนะแป๊บนะ นี่โดนไปก่อนเลยโดนไปก่อนเลย
Piccione macchina.
โอเค สวยงาม หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เอาเป็นเซิร์ฟนี้แล้วกัน ผมรู้สึกว่าตอนอีเวนต์จบเซิร์ฟแบบนี้นี่คือแบบหาง่ายมากเลย แต่ตอนที่อีเวนต์กำลังเริ่มเมื่อไหร่นี่คือแบบหาไม่ได้เลยเซิร์ฟแบบนี้ หายากมาก เอ้าบ้านไข่เนี่ย มี secret อยู่ตัวเดียว งั้นก็เอามาเอามาเอา มา
La vacca Saturno Saturnita.
โอ้ได้ละ โอเค เรียบร้อย อุ้ย บ้านใครเปิดอีกเนี่ย งั้นก็ขอละกันนะ
Los Tralaleritos.
โอเค เรียบร้อย easy easy ถ้าเจอแบบนี้ทุกเซิร์ฟนี่คือแบบ อือหือแจ่มแน่แจ่มแน่ อุ้ยนี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเซิร์ฟคนเหม่อโอ้มี secret ท่านผู้ชม มี
Los Tralaleritos.
โอเค เรียบร้อย ชอบมากเลยเซิร์ฟแบบนี้
Bisonte Giuppiter.
อ้าวเรียบร้อย โดนป้อมปืนเราเข้าไป ดีมากลูกดีมากดีมากทำต่อไป
Dul dul dul.
โอเค เกือบละ เมื่อกี้เกือบตกละ สวยงาม หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ระหว่างที่เขาแย่งนก secret กัน
Vulturino Skeletono.
เราเล่นบ้านหลังนี้ก่อนเลย
Vulturino Skeletono.
จังหวะชุลมุนแบบนี้แหละ ของชอบของชอบ
Vulturino Skeletono. Los Tortus.
อุ้ยเชี่ย what the เออเอออะไรวะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ไอ้น้องฟันพี่ไม่โดนหรอก อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋ออะไรวะเมื่อกี้เริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละ อีก5 วิโอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลย
Los Tortus.
สวยงามสวยงามสวยงามอุ้ยหลังนี้มีลาวาก้าว่ะท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆเลย
La vacca Saturno Saturnita.
โอ้จบแล้วชีวิตกู โอเคได้เฉยเลย
Los Bombinitos.
มาเราไม่ต้องปีนกระแพงแล้ว โอเคจับแมวจับแมว
Los Orcalitos.
โอเคเรียบร้อย
Los Tung Tung Tungsitos.
สวยงามล้อตุงตุง 1.3M โอเคมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาหา secret ในเซิร์ฟส่วนตัวดีกว่า โอ้นี่ไงมาละโอ้ยหลังนี้มี secret ว่ะท่านผู้ชม
Tortuginni Dragon Frutti.
โอเคเรียบร้อย easy easy และนี่คือ secret ทั้งหมดที่ผมได้มาในคลิปนี้ก็บอกเลยว่าพอใช้ได้นะคุณดูพอใช้ได้พอใช้ได้ไม่ได้แบบเวอร์วังเหมือนคลิปก่อนโอเคครับเหมือนเดิมเลยแล้วสำหรับใครที่อยากได้ secret พวกนี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พร้อมกับพิมพ์ชื่อได้แล้วบอกของคุณมาได้เลยแต่ว่าจระเข้ด้านหลังไม่แจกนะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน 10,000 sub แจก 10,000 sub แจก